มอบทุนอาหารกลางวัน และมอบทุนการศึกษา ให้แก่นักเรียนในถิ่นท้องที่ห่างไกล 2555 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ ข้อ 1 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องประทานอาหารกลางวันที่มีคุณค่าของทางสารอาหารตามหลักโภชนาการ เพื่อเป็นการยกระดับการศึกษาแก่เด็กนักเรียนในระดับพื้นฐานอันจะนำไปสู่การศึกษาและ1โรงเรียน รวมทั้งสิ้น 18 โรงเรียนใน 18 อำเภอ โดยให้จัดเลี้ยงอาหารกลางวัน 18 โรงเรียน เป็นเงินจำนวน 90,000 บาท 18 โรงเรียน โรงเรียนละ 2,000 บาท รวมเป็นเงิน 36,000 บาท มอบทุนการศึกษา โรงเรียนละประมาณ 3,000 บาทจำนวน 18 โรงเรียนใน 18 อำเภอ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ให้เกียรติเปิดโครงการเลี้ยงอาหารกลางวัน
ครอง ในเขต พื้นที่บริการ ของ โรงเรียนเย็นสยามวิทยาจากบ้าน
ลำดับต่อไปนะคะ เด็กหญิง วาสนาสมเรียนคลองประสงค์ค่ะ 4เด็กหญิงนัทยาคำแดง 5เด็กหญิงกันฤทัยโยงรำค่ะ ตามระดับเลยนะคะ มีโอกาสมามอบทุนการศึกษาแล้วก็ทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กๆได้โอกาสในถิ่นทุรกันดารนะคะ และขอให้ท่านดีๆอย่างนี้เยอะๆเลยนะคะเพื่อที่จะได้พัฒนาเด็กในทุรกันดารได้มีโอกาส
เครื่องนั่นน่ะ ไม่ต้องแตกเยอะหรอก
ก้อยเปลี่ยนไหมเอาข้าวมาอย่างนี้ไหมแล้วก็ออกไปเลย เปลี่ยนใหม่
นายกบอกว่า จะให้เด็กเดินมาเอาถาดเอง มาเลยลูกต่อแถวนะตัวเล็กน่ะ
นั่งลูกนั่งกินนะลูกอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวพนมมือก่อนพนมมือ พนมมือ พนมมือไว้พนมมือไว้ 1 2 3 หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ
บอกเขาเคืนซื่อๆดอกแม่แม่ ไม่ได้ค่ะคนไหนมือหลังมือมาช่วยกันจับ ไม่กินไม่กิน
ตั้งใจกินลูกเวลากินลูก นี่เนื้อหมู
เชิญคณะเหล่ากาชาดนะครับ มีอาหารข้างบนนะครับ ที่จัด เอาเด้อ เอาเลย บ่แน่
เที่ยวไปหาสมอ